หนึ่งสองสาม
กดเลย
ถ่ายแล้ว
ถอนตัวดึงตัวตัวดึงตัว
เอา โอ้ยไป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  ยกคันนี้ขึ้นเลยกู เออให้มันเกี่ยวอย่างเงี้ยรู้แล้วก็เกี่ยว ไปขวายไปขวายครับ
เอาไปโยนไปตัวระหว่างกลางไม่ติดเลยนะไม่ติดเลยโยนสับไป
ลอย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  สองก็พอลอย
หมวกเตรียม
เอาโอ้ย
เก็บคันนั้นเก็บใส่คันนั้นก็
เดินเอา เอา
เอาไปแล้วหนึ่งเส้น
ขณะนี้ เป็ดคู่ได้หลุดไปแล้วหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเป็นจิกไก่
ไปแล้วครับปลากระเบนเริ่มออกแล้วครับ
นี่ไงคันน้องเนี่ยไปทำคันน้อง เบ็ดยิกมันคม
ไปเข้าที่
โอ้ยตะกั่วมันเล็ก